สวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คน ผู้รอคอยผู้ติดตาม รัฐบาล ปู่ขุน คือว่ามื้อนี้เป็นวันที่สามสิบกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกพี่น้อง มื้อนี้คือปู่ขุนสิได้สรุป รัฐบาลที่ปู่ขุนได้เอาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเห็น หลายสุดหลายใบเนาะพี่น้องเนาะมีอยู่เจ็ดใบเจ็ดสุดเด้อพี่น้องเด้อปู่ขุนสิได้สรุปให้พี่น้องรู้จักให้เห็น ผู้ใดเบิ่งสุดสุดใดแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อสิได้เอาไปเบิ่งเอาไปตั้งว่ามีตัวใดแน่ตัวใดเด่นตัวใดดังตัวใดดี ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคือมีใบที่หนึ่งที่สองที่สามที่ห้าที่ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดเจ็ดใบคือใบสุดท้ายทุกเที่ยวมันจะมีเก้าใบสิบใบเที่ยวนี้มีอยู่เจ็ดเจ็ดชุดพี่น้องเจ็ดใบคืออันดับแรกก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งก็คือ ชุดต่องวดละพี่น้อง ของวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม มื้ออื่นละพี่น้องรวยรวยกันเนาะผู้ใดมักชุดใดคลิปใดก็จัดไปคลิปชุดใดบ่มักก็ผ่านไปเนาะมีหลายชุดหลายใบเนาะพี่น้องเนาะก็คือของอันดับหนึ่งก็ต่องวดนี่แหละพี่น้องต่องวดนี่สิเป็นบนรางเลยดิพี่น้องบ่บ่ทันได้แยกสิไปแยกอยู่ฟันโค้งสุดท้ายเด้อแยกบนแยกล่างฟันอยู่โค้งสุดท้ายคืออันดับแรกกะของปู่ขุนรัฐบาลต่องวดเนาะพี่น้องเลขบนรางวิ่ง วิ่งมีหนึ่งกับสี่โหลดเลยพี่น้องโหลดหนึ่งโหลดสี่บัดนี้เลขเคียงเลขตั้งหลักก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีสามมีหกมีจักตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคู่แปดแปดตัวพี่น้องแต่ว่าจับคู่ก็มีหลายคู่แน่คือว่ามันเป็นเลขเบิ้ลพี่น้องเป็นเลขเบิ้ลก็เลยมีแจมกันมาหลายเนาะพี่น้องเนาะอันดับแรกก็จับคู่หนึ่งสี่จับหนึ่งสี่ก็กลมให้เลยพี่น้องกลมหนึ่งสี่หนึ่งห้าเป็นตัวรองเป็นตัวสำรองหนึ่งหนึ่งเป็นตัวเด่นกลมกลมเด่นอีกเลขเป่าเลขเบิ้ลหลายตัวพี่น้องหนึ่งหนึ่งกลมเด่นสองสองตัวกันตัวรองสามสามตัวเลาะตัวกันสี่สี่กลมเด่นพี่น้องหกหกเป็นตัวกันเจ็ดเจ็ดนี่เป็นตัวตัวร่องเด่นเป็นตัวร่องเด่นร่องแปดแปดเป็นตัวกัน คือว่าเบิ้ลมีอยู่จักคู่ละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีอยู่เจ็ดคู่พี่น้องขาดอยู่สามคู่คือ ศูนย์ศูนย์ กับห้าห้าเก้าเก้า ที่บ่ได้เอามาลง แต่ว่าปูว่ามืออื่นคืองวดนี้ มีเบิ้ลแน่นอน แต่ก็บ่ฮู้จักว่าสิเบิ้ลตัวใดแต่ปูก็ให้เบิ้ลคือให้กลมไว้นี่ล่ะพี่น้องตัวเบิ้ล คือหนึ่งหนึ่งกับสี่สี่ แต่ใน ความคิดของปูนี่คือว่ามาเบิ้ลแน่นอน นี่คือตองวดนะพี่น้องเนาะตองวด นี่เป็นของตองวด วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม นี่ตองวด ตองวด อันนี้ก็ รัฐบาลชุดเต็มพี่น้องโอ้ยมุนเอเล่เลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ ที่มุนมุนหลายๆนี่บ่แม่นหยังนี่พี่น้อง แม่นแมวมันแมวกัด แมวนอนขึ้นไปนอนอยู่หม่องว่างอันนี้แมวก็เลยกัดมุนเอเล่ เมื่อสิแตกสะแตกไส้ซะก็บ่จักเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ชุดเต็มนี่ก็ กระเด็นกระดังคักเด้อพี่น้องเด้อย่านตัดตัวตันนั่นล่ะที่ว่าออกไปแล้วยันตัดตันยันตั้งแต่ ยันแต่เลขเต็มเลขตันทันละสุดเต็มนี่มาตรฐานพี่น้อง ไผจัดดีกะ มีโศกมีมันล่ะพี่น้องเอ้ยคัน มียี่สิบเอ็ดคู่พี่น้อง จัดให้ เริ่มแรก เริ่มเดิมที่ ของสุดเต็ม ก็มีหลักสี่หลักเจ็ดหลักศูนย์หลัก สามหลักหกหลักเก้า เริ่มแรกหลักสี่ก็มีสี่เจ็ด ขีดสองเส้นนี่ขึ้นเด่นล่องเป็นล่อง เป็นเด่นล่อง สี่ศูนย์เป็นเด่นล่องสี่สาม เป็นกันสี่เก้าเป็นเด่น สุดๆเลยกลมเด่น สี่หกสี่สอง เป็น เป็นตกกันซะไปพี่น้องเนาะ ล่องลงมาก็เป็น เจ็ดศูนย์ตกตัวล่อง เจ็ดสามตัวล่องเจ็ดหกตัวกัน เจ็ดเก้าตัวล่องเจ็ดสองตัวกัน หลักศูนย์มาเก่ง สุดเก่งละหลักศูนย์ศูนย์สาม อย่างเงี้ยว่าสิเต็มสิตันอีกก็ละพี่น้องหาบ่ได้พุ่นละศูนย์สามศูนย์หก ก็เก่ง ศูนย์เก้าเด่น ศูนย์สอง มือนี่ปูใส่เป็นตัวเด่นซะเด้อ ให้เป็นตัวกลมซะศูนย์สองศูนย์เก้าก็กลมศูนย์สองก็กลมพี่น้อง ให้สองกลมหลักศูนย์ ตันเราก็บ่จัก แล้วก็สามหก สามเก้าสามสองหกเก้าหกสอง เก้าสองนี่ก็มาเด่นพี่น้องมาเด่นมาเก่งนะพี่น้องในเก้าสอง บาทนี้ เลขวิ่งเลขรูดพี่น้อง เลขวิ่งกับศูนย์กับเก้าพี่น้องเด่นรูด คักคักเลยศูนย์เก้า สามตัวก็มีเจ็ดหนึ่งเก้า สองศูนย์เก้า สองแปดเก้าพี่น้อง สุดสามตัวเอาไปพิจารณาเบิ่งแต่ว่าตัวเด่นสุดสามตัวคือสองศูนย์เก้า เป็นจังไดพี่น้องเห็นแล้ว แคปหน้าจอไว้เด้อ ไปเรื่อยๆมีกิ้วเก็ตสุดพี่น้องสุดที่ นี่สุด รัฐบาลสุดเต็ม สุดนี้บ่เคยพลาดพี่น้องแต่แห่งจักสิแม่นตัวใดแม่นตัวเก่งหรือบ่แม่นตัวเก่ง นี่ละที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่ง มาแน่นอน จักสิแม่นตัวปูกลมให้หรือบ่แม่นพี่น้องมักตัวใดจัด คัดตัวใดก็ผ่านไปเด้อพี่น้องเด้อสุดเต็มนี่มาตรฐาน มาล้าน ถ้าหลุดไปเที่ยวนึงแล้วเที่ยวสองเที่ยวสามมามาตลอดสิบเที่ยวสิหลุดไปอยู่ดอกเที่ยวนึงประมาณ เที่ยวที่แล้วก็เข้าพี่น้องแต่เป็นตัวกลับ ต่อมาเป็นล็อกเงินล้านพี่น้อง นี่ก็สุดยอดคือกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าสิว่าเขาสิบ่มาเด้ ล็อกเงินล้านเขาหลุดไปบางหนึ่งหันเขามาแล้วนี่เที่ยวนี่เขาอาจจะมา วิ่ง ก็มี วิ่งบนหนึ่งกับสี่ลูดเลยพี่น้องลูดสิบสี่ จับคู่ก็มีสี่หนึ่งกลม ห้าสองล่อง หกสามกัน เจ็ดสี่ ล่อง เด่น เก้าหกกัน ศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดสองเก้า สองเก้าก็เป็นตัวล่อง เด่นที่สุดคือสี่หนึ่งพี่น้องกลมสี่หนึ่ง ของบน ล่างพี่น้องบัดนี้วิ่งศูนย์กับหก จับคู่เจ็ดสาม ตัวล่อง แปดสี่ เก้าห้าเป็นตัวกัน ศูนย์หกเป็นตัวเด่นพี่น้องศูนย์หกนี่คือตัวกลมเลยพี่น้อง หนึ่งเจ็ดสองแปดสามเก้าเป็นตัวกันสี่ศูนย์ก็เป็นตัวเด่นอีกพี่น้องสี่ศูนย์ เป็นตัวเด่นตัวกลมอีก ล่างมีสองกลมห้าหนึ่งเป็นตัวกันได้พี่น้องเด้อ อันนี้ก็มาตรฐานคือกัน ของ ล็อกเงินล้านบางคนก็ว่าเป็น เป็นเลขดับมันเป็นไปบ่ได้ อยู่ ของ รัฐบาลบ่มีเลขดับ บ่มีเลขบ่มามาได้หมดจุดโต แล้วแต่ผู้ใดสิเก่ง ความแม่นยำของ ผู้จัดหา ผู้คำนวณเนาะพี่น้องเนาะสิแม่นบ่แม่นเท่านั้น เลขดับบ่มี ของรัฐบาล อันนี้ก็ สูตรโบราณนี่ก็มาตรฐานพี่น้อง แต่ว่าก็อาจสิมีตัวกลมเพิ่มอยู่เด้อพี่น้องเด้อ สูตรโบราณ สูตรโบราณหนึ่งบนราง เลขเคียงเลขอยู่ใน เครื่องไม้บวกกันก็มีสองเก้า สี่หก เจ็ดเอ้สี่ หกห้า เจ็ดศูนย์ จับคู่เก้าสองกลมพี่น้อง วิ่งรวดเก้ากับสองพี่น้อง จับคู่เก้าสองกลม บาดนี้ปู่สิเพิ่มให้อีกกลมหนึ่ง ศูนย์สองพี่น้อง มาวิเคราะห์โดนคักแล้ว กลมเลยที่หลัง อาจสิมาดังกว่า กลมหมู่ก็ได้ กลม เก้าสองศูนย์สอง สองสองตัวร่องสี่เก้า ตัวกัน แล้วก็ เก้าศูนย์ตัวร่องหกหกตัวกันเจ็ดเจ็ดตัวร่อง มีเบิ่นอยู่สองคู่พี่น้อง มาที่นี่ รอบที่สองโบราณสอง วิ่งหนึ่งวิ่งเก้าพี่น้อง ลูดหนึ่งลูดเก้า อันหนึ่งลูดเก้าลูดสองลูด วิ เลขในตารางเลขในเคียงไม้บวกก็มี แถวบนก็มี สองเก้าห้า แถวรองมากก็สองหกห้า สุดท้ายหมู่แปดหนึ่ง จับคู่เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ จับคู่มีเลขเบิ้ลเข้ามาหลายที่สุดเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิมีตัวมาสำรอง เลขเบิ้ลตัวมาตามมาอีกเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องมักบ่มักกะ แล้วแต่พี่น้องเด้อปู่สิกลมเติมเติมให้อีก จับคู่กะ หนึ่งเก้า กลม สองสองล่อง ห้าห้า ล่อง แต่ปู่สิมาเพิ่มเป็นตัวกลมเด้อพี่น้องเลขเป่านี่ เลขเบิ้ลนี่ ปู่ว่ามาแน่นอน ห้าห้าหกหกกะล่อง แปดแปดก็สิมาเพิ่มอีกพี่น้อง สามกลม พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ห้าเก้าเป็นตัวร่อง ไอ้เป็นตัวกัน ห้าหนึ่งกับตัวกัน โบราณสองนี่มีเลขเบิ้ลอยู่สี่คู่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อ เอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอไปอีกเรื่อยๆ ใบกระมุนมุนหมาแมวกัด แตกคักๆเลขมันนี่แตกตักสิตัวใด บ่กล้ารับท่านรับประกันรับประกันแต่ตัวมันกลมเนาะพี่น้องเนาะ ตัวกลมนั่นน่ะคือตัวเก่ง ตัวเก่งคือตัวกลม อันนี้ของหลานเมืองนอกเที่ยวที่แล้ว สามศูนย์ ให้อยู่ล่างขึ้นบนนะพี่น้องเนาะเขาฟันล่างไว้ขึ้นบน นี่ของหลานไส้ จากอิสราเอล เห็นมารอบเดียวแล้วรอบสองบ่เห็นบ่เห็นตัดมา มารอบเดียวนี่สงสัยที่เป็นรอบแรกนี่รอบเดียวละ บ่ได้เบิ่งบ่ได้เข้าไปเบิ่งอีกมันเขามาหรือบ่มาก็บ่ฮู้จักเนาะมันค่ายุ่งหลายอย่างเอานี่ล่ะพี่น้อง เขามาเขาก็สิตัดอยู่กลุ่มนี่ล่ะเอาหมดโลดเฮา บ่ได้ตัดนำเขา ชุดบนพี่น้อง วิ่ง แปดวิ่งห้าลูด จับคู่ แปดศูนย์กลม แปดสามล่อง สามแปดล่อง สามห้ากลม สี่ห้าล่อง หกแปดล่อง เขาเขาเขียนมาจังสันเนาะตามเขาเด้อเขาบอกมาจังสัน สามตัวก็แปดห้าสอง กลมเขาว่าตัวเด่น แปดสี่ห้ากัน ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือ ศูนย์สามห้า กลม หนึ่งห้าศูนย์เป็นตัวรองตัวเด่นเด่นรอง บัดนี้ล่างพี่น้อง วิ่ง หนึ่งวิ่งสามลูด เรียกว่า จับคู่บาดนี่ หนึ่งสามเป็นตัวรอง หนึ่งสี่เป็นตัวเก่งพี่น้องหนึ่งสี่นี่กลมเด่นเลย หนึ่งห้าเป็นตัวรอง แปดหนึ่งเป็นตัวกลมเด่น สามสองกระเด่นสามหกกระล่องกระกัน นี่คือของหลานทรายมาจากอิสราเอลส่ง บินข้ามทะเลทรายมา นี่ของอิสราเอลได้พี่น้องเอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอ จบ บรรยายจบแล้วก็แคปไว้พี่น้องเอาไปไว้เบิ้ง มื้ออื่นก็เอามาลุ้นว่าอันใดมาตรฐานมันสิได้จำได้ มาเที่ยวหลังสิบ่ได้ว่าเออ ตัวนี้เข้าอันนี้เข้าเนี่ย เอ้สุดนี้เข้าสุดนี้บ่เข้าให้ได้หูจักนะพี่น้องเนาะบ่ต้องมาค้นหายากแคปหน้าจอไว้ ถ้าเบิ่งมื้ออื่นก็เปิดเบิ่งเลยว่าอยู่ในสุดใดที่เข้า อันนี้รัฐบาลพญานาคพี่น้อง มีสาม ใบเดียวมีสามสุดเลยดิมีสามอย่างเข้ามานำกัน คือว่าจัดเข้าสามสุดเลย สุดแรกกับบนล่างคือกันละบนล่างหมดละทั้งสามสุดนั่นละพี่น้อง สุดแรกวิ่งลูดหนึ่งกับแปด จับคู่หกหนึ่ง แปดหนึ่งกลมพี่น้อง เก้าแปดเป็นตัวสำรอง เจ็ดแปดเป็นตัวกัน สามตัวก็มีห้าหกหนึ่งเป็นตัวกัน ตัวเด่นตัว ตัวเด่นตัวกลมตัวเด่นพี่น้อง ห้าแปดหนึ่ง กลมเด่น สุดสอง วิ่งสี่วิ่งสามลูด สุดที่สองกับบนล่างคือกันพี่น้อง จับคู่สี่ห้าเป็นตัวร่อง หกสามเป็นตัวกัน สี่แปดเป็นตัวร่องเด่นร่อง เจ็ดสามเป็นตัวเก่งพี่น้อง กลมเจ็ดสาม วิ่งรูด สี่กับ สาม เด่นสี่พี่น้อง เด่นสี่ กลมสี่กลมสี่เด้ บัดนี้ก็ มา สุดที่สาม วิ่งสี่กับเก้า สองกลมพี่น้องกลมเก้ากลมสี่กลมเก้าเลยรูด สี่รูดเก้าเลย จับคู่ สี่หนึ่งกลม สี่หกกันสี่เจ็ดล่อง เก้าหนึ่งกลม เก้าหก กันเก้าเจ็ดกับกลมในสามกลมพี่น้องคลิปนี้ ชุดนี้สามกลมของพญานาค เอาพี่น้องแคปหน้าจอแคปหน้าจอ สิไปถึงโค้งสุดท้ายฟันธงของปู่ขุนแล้วเด้อบัดนี้เด้อ นี่คือโค้งสุดท้ายฟันธง ของปู่ขุน ฟันธงโค้งสุดท้าย ฟันธงแล้ว ฟันธงโค้งสุดท้ายวันที่สามสิบเอ็ดนี่ละโค้งสุดท้ายนี่ละของมืออื่น เลข ชุดบนมีเลขเคียงนำเด้อพี่น้องเด้อบน มีเลขเคียงศูนย์หนึ่ง สองสี่ห้าเก้า จับคู่พี่น้อง วิ่ง หนึ่งวิ่งสี่ลูด จับคู่หนึ่งสี่กลม หนึ่งสี่กลม หนึ่งเก้าล่อง เก้าศูนย์กลม สองเก้าล่อง ห้าห้ากลม สามกลมพี่น้อง สามตัวมีต้องหาเลยพี่น้องห้าห้าห้า แล้วก็มีศูนย์ห้าห้ากลม ศูนย์สี่สี่กัน เป็นตัวกัน เป็นตัวกันขีดไว้ก่อนสิลืมเนาะ อันตัวกันขีดอันเดียวเด้อพี่น้องเด้อตัวกันตัวกันตัวร่องนี่ตัวกันนี่ตัวกัน สำหรับสามตัวเนาะ สองศูนย์เก้ากลมเด่น เจ็ดหนึ่งเก้า กัน สองแปดเก้ากัน ศูนย์หนึ่งสี่เด่น สามตัวมีเด่นอยู่สามมีกลมอยู่สาม ล่าง เลขเคียงเลขตั้งหลักล่างมี สามห้าเจ็ดแปดสี่ วิ่งรูด แปดรูดสามเด่นแปดพี่น้อง จับคู่ แปดสามเป็นตัวร่อง แปดห้าเป็นตัวกลมเด่น แปดแปดกระเด็น สี่สี่กระเด็น เด่นสามคู่บนพี่น้อง ตัวควรระวังคือเบิ่นทั้งนั้นเบิ่นล้วนๆเด้อพี่น้องเด้อระวังว่าจะอาจจะมา หรือมา นี่คือให้ระวังไว้ ไผมักเลขเบิ่น ที่นอกเหนือจาก แปดแปดกับสี่สี่ไปแล้วก็สิมีตัวระวังก็มี ตัวให้ระวังก็มี ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสองสามสาม หกหกเจ็ดเจ็ดเก้าเก้า นี่คือให้ระวัง เอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอ บางคนบาง คนก็สิว่าเอาเป็นหยังเลขคือเอามาหลายคู่แต่เลขเบิ้ล คือว่าปู่บ่กล้าการันตีว่าเลขเบิ้ล บ่กล้าเอากลมตัวใดกลมใดคือแปดแปดกับสี่สี่ตัวเก่ง อยู่บนกับห้าห้า อยู่บนมีห้าห้าได้พี่น้องเด้ออยู่ล่างมีสี่สี่กับแปดแปด นี่ส่วนที่เหลือนี่ก็ คือว่าอาจจะมาได้คือว่าการันตีว่า เลขเบิ้ลมา ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ ไผมักเบิ้ลตัวใดก็จัดเอา คัดตัวใดก็ผ่าน อันนี้ปู่ให้เป็นแนวทาง เป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้อง ได้ไปศึกษาได้ไปหา จับจ่ายลอตเตอรี่ เลขเบิ้ลคือสิยังหลงเหลือหลายอยู่ดอกพี่น้อง ตัวอื่นอาจสิหมดแล้ว ตัวอื่นอาจสิเป็นตัวตันและตัวนี้ก็เป็นตัวเต็มนี่หาบ่ได้นี่หาไสก็บ่มี ม้วนนี่หลายเต็มหลายตัวพี่น้อง บ่ต้องซีดอกพี่น้องฮู้จักอยู่ ปานนี้ก็ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มักตัวใดก็จัดขัดตัวใดก็ผ่านมื้ออื่นให้โชคดีมีโชคมีลาภกันหมดทุกคู่ทุกคน ของรัฐบาล ของปู่ขุนก็มี เก็ดสุดพี่น้องเก็ดตำราเอามาให้พี่น้องเบิ่งเอาให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งให้พี่น้องโชคโชคมันหมานมีโชคมีลาภมื้ออื่นลำลำรวยๆ อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อโชคหมานมื้ออื่น ถือหวยรวยเบอร์มื้ออื่นเด้อวันที่สามสิบเอ็ด วันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดสู่ขู่สู่คนผู้ติดตามปู่ขุน จงโชคดีพ้อกัน <coughs> สุดต่อไปคือวันที่ เที่ยวนี้อาจจะเป็นสิบหกสิงหาพี่น้องสิบหกสิงหาได้อพี่น้องเด้อ สวัสดี